หายปิ๊บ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 
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอะไรโอ้ย
เออ เออเอออยู่ในนั้น
ไม่มีอะไร
นี่ไง
เอ้ย
เอ้ย
เว้ยห้องฟิวเหรอ
อุ้ยเอ้ย
มัน
หยิบ
มันมี
หยิบไหมไม่หยิบ
มันมีมันมันมีแค่สังกะสีอะพี่พี่ลองระเบิดนะ
พี่เหยียบพี่ตายตุ้ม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 เอาทางเข้าอยู่นี่
จ้ะ เอา น้องไงจ๊ะ
เฮ้ย
แควก
ได้ยินเสียงตัวอะไรเดินไหมเมื่อกี้อะ ได้ยินปะ
ไม่มีไม่มีพี่ พี่ไม่ได้ยินอะไรเลยพี่
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่มีป่า
ใช่เหรอ
จริง
พี่หลอนเหรอ
พี่หลอนพี่หลอน
ไม่ได้ยินจริงเหรอ
พี่พี่กลัวพี่พี่ไม่ได้
ไม่ได้ยินจริงเหรอ
จริงๆพูดจริงๆไอ้สุ
ไม่ได้ยินจริงเหรอ
อ๋อประตูไม่ได้ยินจริง
โอ้ ไม่ไปแล้วตก
ๆ
อีตาย
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยไปไปไป พี่พี่ว่า
ทางไหนว่าทางกลับ
พี่ว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละพี่ได้ยิน
เออ
ลงบนหัว
ตาม ไปไหนไม่มีอะไรเลยไม่เจออะไรเลยอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ย
โดดมาได้เพื่อน
ทางกลับอยู่ไหนอ่ะ
โดดมาเออว่ะทางกลับไปไหนวะ
อันนี้อันนี้
ทางกลับอยู่ไหนอะพี่พี่เดี๋ยวพี่ถือให้มาไอไอสังกะสี
อืม หนัก
ผู้กันเอา
เออมันหนัก
อ่ะคืน
ผู้กันผู้กัน
คืน
เอามาก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวพวกกันนี่ก่อน
เอ้ยมันกลับทางไหนวะเพื่อนรอด้วย
เอาจะบอกว่าผู้กันผู้กันถ้าผู้กันสัญญาณผู้กันโดนแน่เอาบอกแค่นี้แหละ
คืน
โอ้
<laughs>
มา
โดนกูไอ้กัน
ไปก่อนเพื่อนไปก่อนเออ
แต่เจอทางออก
ฮะ
แต่ทางแต่ทางนั้น
รอด้วย
ทำไมอ่ะ ส่วนไอ้อ้วนอ่ะ เออ เอออ้วนขึ้น ก็ดิ อืม อืม
แล้วข้างหน้าเหลือไปร้านแล้วพี่ออมแม่งออกไปแล้ว
ฮะ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่สนด้วย เออหน้าขึ้นแล้วมันดีไหมอ่ะ หล่อขึ้นไหมอ่ะอืม
ตันเหรอ
เออ
ไปเก็บของกลับบ้านกันเถอะ เหมือน
ได้คราวนี้นะ
เออเหมือนมันจะไม่ค่อยมีอะไรละ
อ่ะ
พี่พะโลไปไหนแล้วเนี่ยพี่พะโล พี่พะโลครับ หาอะไรพี่ออม พี่พะโล
ใครปิดไฟวะ
กูเจอรังผึ้งอ่ะ กูเจอรังผึ้งเพื่อน
เฮ้ยลั่นดิ เนี่ยถามผู้กันถามพี่ดูไอ้นั่นมันทับไม่ตายแล้วนะไอ้นั่นอ่ะไอ้ของ
เดี๋ยว
เออ
ของของอ่ะ ทำโดนเมื่อกี้ไม่ตายแต่แล้วนึกว่าพี่หลอก
ตอนหน้าออมเทสที่เดินไหมกูไม่กล้า
ได้เลยผมจะไม่ดู
หานี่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 
เออ
หานี่
แล้วพี่พาไปจมโคลนไหมนี่
เออไม่มี
เหมือนเหมือนตอนเล่นแรกๆเอาแล้วพี่พี่คนนั้นไปไหนพี่พี่ไปไหนแล้วเนี่ย
กู
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะหายไปแล้วเมื่อกี้เข้าเข้าไปเรียกก็หาก็ไม่เจอแล้วอะ
กู กูกูกูเล่าให้ฟังเหรอกูตอนแรกเจละเออตอนแรกกูไม่คิดว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวกูเล่าให้นะเดี๋ยวมึงเอานะ
เขาตายหรือเปล่า
ได้ เพิ่งจำทางไม่ได้เลยเว้ยเพิ่งหลงทางแล้วเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หลงทางร้อยเปอร์เซ็นต์หลงทาง
ใช่เหรอ
เออ
กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่ เอา
เฮ้ย
กูปล่อย
พี่ของ
กูว่าใช่กูว่า
ก่อนกูปล่อยกูปล่อยก่อนพี่ออมรอบมาทางรังผึ้งพี่ออมรอบมาทางรังผึ้งพี่ออม
หรือเปล่า โอ้
รอบมาทางรังรอบมาทางรัง
ชิบหายแล้ว
กูว่าตายกูว่าตาย พี่ออมไม่กลับมาพี่ออมไม่กลับมา
ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมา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 
วิ่งวิ่ง
มันไม่กลับหลัง
กลับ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 
อ๋อกลับแล้วกลับแล้ว
ข้างหน้ามีหมาข้างหน้ามีหมา
ไปบอกพี่ไปบอกพี่เพโลพออ้อมอ้อมบอกพี่เพโลที่เดี๋ยวกูเอากูเข้ายานเองอ้อมไปบอกเขาก่อนว่าหมา
เขาบอกกันไม่กลับมา
เดี๋ยว Pipiee เอาเองพี่ออมเดี๋ยว Pipiee เอาขึ้นขึ้นหน้ายานเอง
พี่พี่มาสองตัวนะ
เอาเอาเอา เอาสวัสดีครับ เฮ้ยแล้วพึ่งไปไหนเอา
อ้าวตายแล้ว ตายแล้ว
เอ้ยแล้วพึ่งมัน ไม่เป็นไรไอ้ไอ้ผู้ผู้การเล่นกับหมาอยู่อะไม่เป็นไรพี่พี่ไปขึ้นไปขึ้นยานก่อนมันมีหมาเกิดนะ
ตายแล้วทำไง ไม่ได้อ้วนเออ
เฮ้ย
การตายเหรอผู้การยืนนิ่งเลยแปลว่าตายเปล่าอะ
ยังพวกกันยังรอดอยู่ครับ
พี่
พวกกันยังรอดอยู่ พี่ไปรอบพี่เราปิดประตูพี่ขึ้นยานไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาพึ่งไปไว้หลังยานก่อน
การก็ตายอ่ะพี่
เออ
พูดเห็นหมาไหมหมากำลังแซบผู้การอยู่
โอเค พี่เดี๋ยวพี่ไปเอาศพก่อนนะ พี่พะโลพี่พะโลอยู่ในยานก่อนได้ไหมพี่อาจจะตาย อาจจะนะแล้วก็ขอพวกคืนนะว่าพี่ออมวะ
แคว
พี่ออมไหนพวกมึงอะ
แคว
เดี๋ยวพี่ไปเอาศพพวกกันแป๊บหนึ่งนะ
ผู้การศพอยู่ในน้ำหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
หมาเคลี้ยงลงน้ำเหรอไม่ไม่กี้พี่เห็นหมากัดแถวนู้นอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ มันไม่ปลาลงน้ำเหรอมันเขย่าเขย่าอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเออน่าอาจจะใช่งั้นไม่เป็นไรงั้นเราทิ้งไว้นี่แหละ
ไปเดี๋ยวดูก่อน
ได้ครับ
มันแปลว่าในน้ำไหมอ่ะ
น่าจะ
มืดมืดอ่ะ
เออน่าใช่นะมันมืดๆโอ้ตายแล้วก็ตายดีๆตายนิ่งๆก็ไม่ได้อีก บอกแล้วใช่ไหม